แห่แชร์ภาพงูเขียวสีมรกตขดบนเศียรพระพุทธรูป คอหวยแห่ตีเลขเด็ด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ในโลกโซเชียลนะคะ แห่แชร์ ภาพที่มีความแปลกนะคะ เมื่องูเขียวที่มีความมันวาวในตัวเลื้อยไปขดอยู่บนเศียรพระพุทธรูปนะคะ กลายเป็นภาพฮือฮา แพร่สะพัดในโลกโซเชียลเลยนะคะ ผู้ใช้เฟซบุ๊กนามว่าชลทิตย์ จันทร์ขาวได้ โพสต์ภาพงูเขียวที่ไปขดบนเศียรพระพุทธรูปเหลืองอลามนะคะ โดยเช็คอินที่สำนักสงฆ์ถ้ำพระหอ 267 หมู่ 6 ตำบลถ้ำใหญ่ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ พร้อมระบุว่าอายุ 27 ปีก็เพิ่งเคยเห็นงูเขียวมรกตแบบนี้ครั้งแรก ทวดมาเยี่ยมลูกหลาน วงเล็บไม่ได้สื่อให้งมงาย แค่จะสื่อถึงความสวยงามของธรรมชาติ กันหลาด ซึ่งดูแล้วมีสีไม่เหมือนงูจริงๆ แต่มีการโพสต์คลิปทำให้เห็นว่างูตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่จริงๆ โดยชาวเน็ตได้พากันตีเลขเด็ดต่างๆนานานะคะ อาทิบอกว่างูสวยมากๆ ท่าน โยมเกิดมาก็ไม่เคยเห็นนะ อีกอย่างวันนี้วันพระมีนัยยะ 27 267 827 สาธุสาธุค่ะ ส่วนงูดังกล่าวก็คืองูเขียวกาบหมากนะคะ ที่ไม่มีพิษนั่นเองนะคะ แต่เป็นสีเขียวมรกตแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ก็สร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์หรือสื่อโซเชียลเป็นอย่างมากนะคะ ก็บางคนก็ตีเป็นเลขเด็ดอย่างที่ว่านะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ